สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 23 ธันวาคมค่ะ ตลาดหุ้นปล่อยหมัดน็อกใส่นักลงทุนที่กำลังลุ้นซันต้าแรลลี่ เมื่อคืนร่วงหนัก นำโดย NASDAQ Gold Stocks และ Energy อ้างเทขายเพราะสหรัฐปรับตัวเลข GDP ไตรมาส 3 บวก 3.2% สูงกว่าประมาณการครั้งก่อนที่บวก 2.9% อาจจะกระตุ้นให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่าเดิม Real Yields พุ่งยืนยันความกังวลดังกล่าว แต่ความคาดหวังเงินเฟ้อร่วงลงค่ะ ส่งผลให้ยิวพันธบัตรค่อนข้างทรงตัว นักกลยุทธ์KTAMมองหุ้นลงแค่ชั่วคราวบนขั้นแรกในบันได 2 ขั้นสู่ภาวะถดถอย เพราะปัจจัยซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะนำไปสู่วิกฤตของจริงในขั้น 2 จะต้องเป็นการหวนกลับมาอีกระลอกของเงินเฟ้อ มิใช่ความกังวลเฟดแบบนี้ สภาพคล่องต่ำช่วงใกล้วันหยุดยาวมักก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวผิดปกติ หรือแม้แต่ความพยายามฉกฉวยโอกาส สร้างสถานการณ์บิดเบือนราคาตลาด ตั้งแต่คืนวันพุธค่ะ เทรดเดอร์จำนวนมากสังเกตเห็นอัตราส่วน Put Call Ratio พุ่งทะลุ 2 เท่า สูงประวัติการณ์จากที่ไม่เคยเกิน 1.5 มาก่อน Bearish Position มหาศาลมาจากไหน เราก็ไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆ เขาเหล่านั้นฟันกำไรไปแล้วแค่ชั่วข้ามวัน ญี่ปุ่นเผยเงินเฟ้อพื้นฐานพฤศจิกายนสูงกว่าคาด หนุนความคาดหวังให้ BOJ ปรับนโยบายเข้มงวดขึ้นอีกในอนาคต ยิวพันธบัตรญี่ปุ่น 10 ปียังสงบแถว 0.4% นักกลยุทธ์KTAMขอขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญจากซานต้า อยู่ดีๆ ตลาดก็ลดราคาให้ซื้อถูกลงได้ทุกตัวที่เราชอบ วันนี้ค่ะเน้น KT Oil KT Energy รับสตอรี่สภาพอากาศสหรัฐหนาวสุดขั้วหนุนความต้องการพลังงาน มาดูถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,616.67 จุด บวก 0.42% มูลค่าการซื้อขาย 43,068 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นตามดาวโจนส์หนุนบรรยากาศการลงทุนภูมิภาคให้ดูดีขึ้น ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 70,939 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.97% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 34 บาท 69 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ตลาดค่อนข้างซึม ปริมาณธุรกรรมค่อนข้างเบาบาง เนื่องจากยังไม่มีข่าวใหม่ที่มากระทบต่อค่าเงิน ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นหลังตลาดร่วงติดต่อกัน 5 วัน และคาดว่าการที่ BOJ ประกาศขยายกรอบอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนั้น ไม่น่าจะทำให้เกิดการปรับขึ้นดอกเบี้ยในทันที นิกกิปิดไปที่ 26,507.87 จุด บวก 0.46% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจีนจะกลับมาพุ่งขึ้นอีกครั้ง หลังจากรัฐบาลประกาศผ่อนคลายมาตรการควบคุม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 1,054.43 จุด ลบ 0.46% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 300 จุดในวันพฤหัสค่ะ ขณะที่ NASDAQ ดิ่งลงกว่า 2% เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐจะผลักดันให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลานานกว่าที่คาดไว้ ซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย ดาวโจนส์ปิดที่ 33,027.49 จุด ลบ 1.05% S&P 500 ปิดที่ 3,822.39 จุด ลบ 1.45% และ NASDAQ ปิดที่ 1476.12 จุด ลบ 2.18% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัสค่ะ โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของตลาดหุ้นสหรัฐ ท่ามกลางความกังวลว่าเฟดจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเชิงรุก หลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ดีเกินคาด CAC 40 ปิดที่ 6,517.97 จุด ลบ 0.95% DAX ปิดที่ 13,914.07 จุด ลบ 1.30% และ FTSE 100 ปิดที่ 7,469.28 จุด ลบ 0.37% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขานรับข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยดัชนี PCE ของสหรัฐในวันนี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสค่ะ ลงไป 1% ปิดที่ 77 ดอลลาร์ 49 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดและจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นในประเทศจีน จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป 1.5% ปิดที่ 89 ดอลลาร์ 98 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 30 ดอลลาร์ในวันพฤหัสค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ รวมทั้งความกังวลว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยเชิงรุก หลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะข้อมูลแรงงาน สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลบไป 1.65% ปิดที่ 1,795 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ